จัดใหญ่อีกแล้ว เทศบาลตำบลบ้านไร่ ขอเชิญเที่ยวงาน เทศกาลทุเรียนบ้านไร่ ระหว่างวันที่ 15-23 มิถุนายน 2567 นี้ ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี พบกับมหกรรมสินค้าราคาถูกจากผู้ผลิตสินค้าโอท็อปของดีสี่ภาคของกินของใช้มากมาย ภายในงานไม้ดอกไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำสารพันของกินถูกปากรสชาติถูกใจสวนสนุกชุดใหญ่และคอนเสิร์ตศิลปินดังทุกค่ำคืน 15 มิถุนายนประเดิมงานกับคอนเสิร์ตสุดมัน TN China
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกซุปเปอร์หุ่นมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่ยังอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่ยังอายตอนเว้านำ
16 มิถุนายนหรรษากับวงดนตรีสายทอง ST Band ชัยนาท
มองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยเปียงเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยเว้ อันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะเปียกมองคนรับส่งซิกแล้วให้ตายเหอะ
17 มิถุนายนมาแล้วศิลปินเพลงรักเพื่อชีวิตปู่พงศิษฐ์คัมภีร์
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้
18 มิถุนายนสุดมันกับวาไรตี้คอนเสิร์ต TN China 19 มิถุนายนสนุกเกินลิมิตกับคอนเสิร์ตบังนัสฟิวเจอร์แบนด์
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์
20 มิถุนายนระทึกใจกับคอนเสิร์ตวงดนตรีสายทอง ST Band ชัยนาท
หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
21 มิถุนายนสุดหวือหวากับคอนเสิร์ตนุ่นซูเปอร์วาเลนไทน์
พี่จ๋าน้องนี่ยังโสดนะน้องกำลังอยากพักเรื่องหัวใจเอาไว้ แต่ถ้าวันนี้พี่ไม่รีบไปไหนน้องก็ยังไม่รีบไป
22 มิถุนายนชมวาไรตี้คอนเสิร์ตบารมีแบนด์ฉะเชิงเทรา
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมส ใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอทุ่มตรงแต่งองค์เยื้องกาย
23 มิถุนายนปิดท้ายความสนุกกับคอนเสิร์ตตลกอีสานปอยฝ้ายมาลัยพร
คืนนี้ละน้องเธอสิห้องแอบ แอบ ถืองูตัวแสบกินตับกินไส้
พลาดไม่ได้ 15-23 มิถุนายน 2567 นี้ ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลทุเรียนบ้านไร่ ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี NS Organizer จัดยิ่งใหญ่อีกแล้วครับท่าน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง